วิสุธรรมดีว่าผู้ตนจาราชนันอินทาธิราชหากใจลงมา นิรมิตยังผ่านบรรณาศาลาอันใหญ่จองของใส่ดูงามสองหลังกาปลิวโรดเป็นที่ดาวเขาโบสถภาวนาวันนั้น เกื้อมาได้มหาโมคคัลลานาเถรตนเรื่องแรกประทีปแห่งบูชา อันเป็นวามกาสาวกายอันพากุตถากตาในกาลบัดนี้เด กับลาอันว่านายนักการทูลเปลี่ยนตนใจแดนไว้บัน ไปตกแต่งของตานใหญ่อันเด700คือพาจีจ้อยเวสสันดรวันนั้นเกื้อมาได้มหากัสสปะเถร ตอนมีเพียงเป็นแก่อันนั้นคือผู้ขันตาวัดอย่างเรียวเรือง ในกาลบัดนี้เดีย ปัจจยานาโกอันว่าจ้างเกี่ยวปัจจัยโตประเสริฐอันเกิดรวมกับบุญ คือเป็นคุณปล่อยเกิดกำจ่อยสองปานเจ้าคือทางวัดเปียดพามาตนเปลี่ยนมาขอวันนั้น เกื้อมาได้มาเกี่ยวขันธกาโตใสสวดอันนำเอาพุทธทาออกไปโบสถ์เป็นที่ในฝึกไว้ทางตา ขันตยาตนโปรดใจไปต่อตอนคำ บอกยังกำขึ้นโปรดเปิดใส่เปิดกาใส่ตรวจเป็นหน้าว่าจังข้ามเจ้าป่าคือนี้จากกาเมืองวันนั้นเพื่อมาได้ การุตายีเตียนตนสร้างสาอันเป็นมากุติสะอาดาเทสกะอาจนำทางในกาลบัติเดีย ราชาอันว่าพญาเมืองกาลิงคราชอาณาใจพระมนาจารย์ทั้งหลาย มีแปดความหมายสังเกตมาขอจางวิเศษเรื่องบุญเดิม เมื่อถึงเมืองจุจอดหาผลตอบต้องมาวันนั้นคือมาใด อานันทาเถรตนหุปถาอันเป่าปากจากตนผู้ในกาลบัติเดีย อาทาพระมนาสุนันว่าพระมนาตาพามทั้งหลายเปลี่ยนความจบเปลี่ยน มาขอจางวิเศษตัวงามคือว่ารามบางเป็นเกตังเหลือเตเมืองนาน
ตะกี้ที่เปิ้นเปิดนั่นน่ะ
เตียวสองสารเป่าปากเกื้อมาในกุณดัญญาเถรตอนนี้เป็นเป่าปอดอันเป็นสาวกาก่อนมอนทางต่างทั้งหลายในกาลบัติเดีย
มันได้วะนะ ถ่าย ถ่ายตั้งยาวเหมือนได้อะ ปกติเขาก็ถ่ายตั้งยาวเลยที่เปิ้นนั่งกินนั่นน่ะ
อันว่าจุจักพามผู้ตนสอนน้ำใสเกลือในอาสาจิเถรในกาลบัติเดีย ส่วนนั้นวารักขณาพรามผู้ตนสามนั้นสวดปันนิโรธเตมาเกลือในปัตติยะเถรใหญ่ผู้ฟันไปยอคุณ บัดนี้แล ส่วนอันว่าโจติมันตาพระผู้ตนสี่จักตนขี่เตียวมา คือหากมาได้กะบังปฏิเตียนตนวิเศษเสียงกิเลสตัณหาในกาลบัดนี้แล อันว่ายัญญาพราหมณ์ผู้ตนหามุนเก่งกาเปลี่ยนหลาย เกิดแล้วตายจุจอดมาเป็นกิมพิลายอดกะเถนยอดอาราตาในกาลบัดนี้แล ส่วนนั้นว่าสุชาตาพระผู้ตนห้องนั้นใส่บุญจักได้กระทำมาหลายชาติมาแล้ว คือหากได้ตนแก้ว จื่อสีหาราชเถรในกาลบัดนี้แล อันว่าสุยะ จตุโรเทวบุตโต ส่วนนั้นว่าเทวบุตรสี่ตนวิเศษอันมาเนรมิตเปรียบเตียวตาม เป็นละมังกำโตองอาจสนารบราชนำไปวันนั้น คือหากมาได้ อุปริเถร จอดแจ้งจอดวินัยยอดความดีตนหนึ่ง คือหากมาได้สีวลีตนบุญบาทอันก่อนแต่เทวดาหากปูจา ตนหนึ่ง คือหากมาได้มหากัจจายนะเถรตนพญาสอพญาอ่อน พระแสนจอมราสอนสัตตาตนหนึ่งจื่อ คือหากมาได้อุปคุตตะเถรจักเกิดมาเมื่อสุดเมื่อซ้อย ยามกำกะกำก้อยกูนิพพานไปหมื่นใจ ตาโยเทวบุตโต ส่วนนั้นว่าเทวบุตรสามตนโยเหตุอันกำเปียดลองมา เป็นมิคาราชาตัวใหญ่อันนั้น เป็นราชสีห์ไขว่คางอ่อนตั้งวันนั้น คือหากมาได้ สุมาณะสามเณรตนบุญบาท อันของเทพยานาคราชาในกาลบัดนี้แล ส่วนนั้นว่าเทวบุตรตนนั้นใช้ลองมาเนรมิตเป็นสื่อของเตียวเต็มธรรมวันนั้น คือหากมาได้ กปินาเถรตนห้องอาจจอบแจ้งอารู้กากองธรรมบัดนี้แล ส่วนนั้นว่าเทวบุตรตนวิเศษแสนกำเปียดเป็นสื่อเหลืองวันนั้น คือหากมาได้ กัปปินานันทเถรในกาลบัดนี้แล ส่วนนั้นว่าเทวบุตรตนกับจาดเป็นดังพญาเวสสันตรราชเตียวมาเต็มมา คือยังโภชนาไทยหญิงแก่เจ้าจอมหญิงจารีวันนั้น คือหากมาได้ จุมอุปติสสตนยศโยดเข้ามาบวชเป็นเถรในกาลบัดนี้แล ส่วนนั้นว่าเทวดาตนงามเอกอันมาเนรมิตเป็นดังแม่มัทรี มาหื้อโภชนาอาหารดีจืนจ้อยแก่นางนาคน้อยกัณหาวันนั้น คือหากมาได้ นางขีณาภิกขุณี ใจเผ่าเปิงตารู้เยิงกองธรรมในกาลบัดนี้แล สัญชยานาโม อันว่าพญาสัญชัยผู้เงา ตนเป็นป้อแห่งเจ้าเวสสันดร เจ้าเมืองวอนสอนสอ เต้าปังป่อสองใส ลวดมีใจบนผ่อน เต้าเบาห่อนอาธรรม เบิกกระทำบุญปราศจากความเคืองเกลียด เป็นเหตุหื้อใจหวาน บัดนี้เที่ยวสงสารก็หื้อเกิดโปรดหื้อตนกู คือว่าพญาศรีสุทโธทนะผู้ว่านา ตนเป็นเก๊าสากยราชราชา บัดนี้แล ผุสดีภิกโขเทวี ส่วนอันว่านางผุสดีตนเมียหญิง ได้ปอนสิงสิ่งเกอินทา จึงเสด็จลงมาเกิดเป็นแม่ผู้ประเสริฐเวสสันดร กันจุติเมืองนอนจากจั้นนั้นขึ้นสู่จั้นตุสิตา สวยอารมณ์ทิพย์แก้วในปราสาทแก้ว ปัญจการยานีอาสิงโตตะคณะหญิงสมศรี ผู้เป็นราชบุตรีแห่งพญามัตตราช ตามตุตาเต็งมาคือหากได้ยโสธราพิมพานางใหญ่ อันเป็นแม่เจ้าราหุลเทพในกาลบัดนี้แล จารีกุมารพี ส่วนอันว่าเจ้าจารีตนประเสริฐลูกแก้วเกิดเป็นคุณ สมภารบุญกาเกตรู้รักเกยังมาก็เขียนคานพ้องจางจาเสียงสว่างกับเบือง กับด้วยความรุ่งเรืองตนตู่โดดทำหูดิ่งความไปวันนั้น ราหุลเถโรก็ใจความได้พิมพ์เปเกิดมาเตของกู คือว่าราหุลเถรนาคราชเป็นปัจฉิมจาติเนรปานในกาลบัดนี้แล กัณหาพิธานา ส่วนอันว่านางกัณหาผู้น้องเกิดรองท้องแม่จารี เป็นสาวสีหนุ่มนาพระนางปากกากีไฟ ให้ร่ำไรเย็นดีต้องจีบจีบดังพระกองว่าแม่มาตาพิธา พันเปนาเดี๋ยวหานางกัณหาจินจากได้พัดผ่ามานาวันนั้น บัดนี้หาขึ้นขอปากว่ามือเหมือนใจผิวนางใสปวนแก้ม ได้เป็นลูกสาวแห่งเศรษฐีจอมพันมีโอดในสาวัตถีโสดเรือนบ้าน ชื่อว่ากุมภาลวันนาคานเดือนแก้วทองลูกแก้วลีลา มาปานาปากายังจางยองให้อย่างละสองสาลี สายตาทิพย์ปาดแดงไทยจึงแก้มสาวสาว ผิวเขียวขาวอากุเนื้ออ้วนบุญหูก้อนปาน สองรักคานสลัด เหมือนจังหากความตาคงใจมาอยู่ไกล ความไข่ได้เรียงสอง เขามาปองจู้ดาวหนึ่งหลวงตาเวสีนาตังราชร่างตุ้มปากอ่างจริงกัน เมื่อนั่งนางเลนหลัง เยาว่าเป็นโตจึงล่าเดินเลี้ยวโรหันลองนี้ ไปบวชเป็นภิกขุณีตนพระเสือเพราะว่าบุญแก้วเกิดตามมา ได้ชื่อว่าอุปลาวันนาทีริตากีเอกสอบเจียงนาเกปิตกา โดนได้ถึงอรหันตามกะพลาในกาลมานิเล เยราชามัจฉา ส่วนนั้นว่าอามาตย์ทั้งหลายห้องเหมือนกันทั้งปาริสาสิปุงอื่นความใน และเจ้าหน้ากวนใจตุ้มหมู่ปันคนอยู่กะทั้งสอง แทงพระเวสสันดรตนบุญอยู่นั่นจึงโปรดยิ่งใจ เมื่อต่างมาอยู่พระสวยกา